สวัสดีค่ะมาพบกับครูจอยอีกครั้งนะคะ นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เคมีของเนื้อหาม .สี่ เนาะโมมวลจำนวนปริมาตรนะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่กับ ห้อง สี่ทับแปด เนาะเดี๋ยวจะเฉลยต่อในแบบฝึกหัด สี่จุดเจ็ด นะคะ เป็นแบบฝึกหัด สี่จุดเจ็ด สำหรับในแบบฝึกหัด สี่จุดเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นการให้นักเรียนฝึกฝนการคำนวณหาสูตร empirical นะคะ แล้วก็ สูตรโมเลกุลนะคะ ทีนี้เรามาทบทวนนิดนึงก่อนว่าสูตร empirical นะคะ ก็คือสูตรที่แสดงอัตราส่วนอย่างต่ำนะคะ สูตร ที่แสดงอัตราส่วนอย่างต่ำ หรือเรียกอย่างว่าสูตรอย่างง่ายนะคะ สูตรแสดง อัตราส่วน อย่าง ต่ำ อย่างเงี้ยสองต่อสามเนี่ยต่ำแล้วนะ ไม่สามารถทำให้ต่ำกว่านี้อีก เพราะถ้าทำให้ต่ำกว่านี้อีก มันจะเป็นทศนิยมหรือติดเศษส่วนนะคะ เขาไม่เอาค่ะ โอเคเนาะ ต้องเป็นเลขจำนวนเต็ม แล้วก็เป็นอัตราส่วนที่ต่ำที่สุด แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไม่ต่ำ อย่างนี้คือไม่ต่ำ อ่า สามสิบต่อสิบสอง อย่างเงี้ย เราสามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้อีกนะคะ เนาะ โดยการเอาหกหาร อ่ะหกอะไรคะ หกสองสิบสอง หกอะไรคะ หก หกห้าสามสิบ ใช่ไหม ดังนั้น สามสิบต่อสิบสอง เนี่ยนะคะ ไม่ใช่อัตราส่วนอย่างต่ำ ตัวที่เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำคือ ห้าต่อสิบสอง ค่ะ เนาะ อันเนี้ยเราเรียกว่าสูตร empirical เนาะ หรือสูตรแสดงสูตรอย่างง่าย เนาะ โอเค แล้วก็อย่างข้อแรกนะคะ มันก็จะมีข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้ K มา ให้ ซี แอล มา ให้ออกซิเจนมา แบบนี้ แล้วเขาอยากรู้ว่า K ต่อ ซี แอล ต่อ O เนี่ย อัตราส่วนมันเป็นเท่าไหร่ มันอาจจะเป็น สองต่อสามต่อเจ็ด อย่างนี้ก็ได้ เออ ถ้าเป็น สองต่อสามต่อเจ็ด คำนวณได้ออกมา ก็จะเขียนสูตรได้เป็น เค สอง ซี แอล สาม โอ เจ็ด เห็นไหม ก็จะเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ แต่ทีนี้เรายังไม่รู้นะคะ เขาให้มวลเรามา เราอยากรู้ว่ามันจะได้ค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปคำนวณกันเนาะ อ่า ทุกข้อมันก็จะให้ค่า K มาแตกต่างกัน ให้ ซี แอล มาแตกต่างกัน ให้ออกซิเจนมาแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเราไปเริ่มข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กันเลย หนึ่งจุดหนึ่ง ให้มวลนะคะ ให้ร้อยละโดยมวลของโพแทสเซียมมา สี่สิบสามจุดหนึ่งแปด ให้ร้อยละโดยมวลของคลอรีนมา สามสิบเก้าจุด สามสิบเก้าจุดหนึ่งห้า ออกซิเจนมาร้อยละโดยมวล สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด เราก็จะเริ่มจากการเอา K นะคะ เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนสีก่อน ก็จะเอา K ต่อ ซี แอล ต่อ O ก็จะเอาเลขมวลมานะคะ เอามา สี่สิบสามจุดหนึ่งแปด นะคะ สามสิบเก้าจุดหนึ่งห้า เนาะ เปอร์เซ็นต์โดยมวลนะคะ สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ทีนี้มันเป็นร้อยละโดยมวล ดังนั้นทุกอย่างมันจะเป็นกรัมในหนึ่งร้อยนะ กรัมในหนึ่งร้อยเนาะ พอได้กรัมเสร็จแล้วปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะเป็นอัตราส่วนของมวล อ่า อัตราส่วนของมวลนะคะ เราทุกคนจะเปลี่ยนเป็นอัตราส่วนของโมลกันค่ะ เราต้องเปลี่ยนเป็นอัตราส่วนของโมลกัน เวลาเราจะหาสูตรนะ เขาจะให้กรัมมา ให้มวลเป็นกรัมมา เราต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นโมล วิธีการเปลี่ยนให้กลายเป็นโมลก็คือไปเปิดตารางธาตุเลยนะคะ มวลอะตอมค่ะ จับหารมวลเลยค่ะ มวลอะตอมของ K คือ สามสิบเก้า มวลอะตอมของคลอรีนคือ สามสิบห้าจุดห้า มวลอะตอมของออกซิเจนคือ สิบหก ค่ะ อันนี้คือค่าที่เปิดหาเองในตารางธาตุนะคะ มันจะอยู่ใต้ธาตุเนาะ จากนั้นก็เอามวลเป็นกรัม สี่สิบสามจุดหนึ่งแปด หาร สามสิบเก้า จะได้หน่วยออกมาเป็นโมลค่ะ เนี่ยได้อัตราส่วนโมลออกมาละนะ อันนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนโมลของทุกธาตุ ทีนี้เราก็หาร หารพอหารปุ๊บ ครูจะได้ตัวเลข หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด โมล ต่อ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สาม โมล ต่อ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สี่ โมล ทุกคนก็ดูว่าโมลอันไหนน้อยสุด เออ โมลไหนน้อยสุดคะ ตัวที่น้อยที่สุดคือคนนี้ ใช่ไหม ดังนั้นต้องจับเลขเนี้ยหารตลอด เอาโมลที่น้อยที่สุดหารตลอดนะคะ เราก็จะได้อัตราส่วนอย่างต่ำของโมลออกมา นี่ ซึ่งพอหารออกมาแล้วได้ตรงนี้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ลองหารออกมานะคะ ได้หนึ่งหมดเลยทุกคน พอได้หนึ่งออกเลยปุ๊บ แล้วไง เราก็จะได้สูตรอย่างง่าย หรือสูตร empirical ที่มีอัตราส่วน K เป็นหนึ่งนะคะ ซี แอล ก็หนึ่ง O ก็หนึ่ง แต่หนึ่งเราไม่นิยมใส่ไง ดังนั้นสูตรจริงๆที่เวลาตอบเราก็จะตอบแค่นี้ ได้ข้อแรกไปละ หนึ่งจุดหนึ่ง ตอบ K ซี แอล O นะคะ นี่คือวิธีการหาค่ะ step แรกคือทำให้เป็นอัตราส่วนมวล step ที่สองคือทำให้เป็นโมลเนาะ step ที่สามก็คือโมลน้อยหารตลอด โมลน้อยหารตลอดเนาะ step สุดท้ายก็คือ ทำให้มันเป็นเข้าสูตรกันอะ โดยถ้าหนึ่งเราไม่นิยมใส่นะคะ เราก็จะเขียนแค่นี้ ดังนั้นมีสี่ step ด้วยกันเวลาหาสูตร empirical ต่อไปมาดูข้อ หนึ่งจุดสอง ก็เหมือนเดิมค่ะ เนาะ K ต่อ ซี แอล ต่อ O ทำให้เป็นมวลก่อน สามสิบเก้า สามสิบเอ็ดจุดเก้า ยี่สิบแปดจุดเก้าสาม เห็นไหม มันเป็นกรัมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราต้องทำให้มันเป็นโมลนะทำให้เป็นโมล เหมือนเดิม หารสามเก้า หารสามห้าจุดห้า เราก็หารสิบหก เนี่ยออกมาเป็นโมลละนะคะ จับกรัมหารด้วยมวลมวลมวลอะตอมนะคะ เพราะมันอยู่ในรูปอะตอมเนาะ มันก็จะออกมาเป็นโมล ทีนี้ได้กี่โมล อย่างดูข้อนี้ ข้อนี้เนี่ยพอได้ออกมาปุ๊บ มันจะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปดหนึ่งแปด ต่อ ศูนย์จุดแปดหนึ่งห้า โมล ต่อ สองจุดสี่ห้า โมล นะคะ เราก็จะเอาโมลที่น้อยที่สุดเนี่ย ก็คือใครคะ คนนี้ค่ะ แปดหนึ่งห้า เนี่ยน้อยสุดนะ เราก็จะจับเอา แปดหนึ่งห้า เนี่ยนะคะ เป็นตัวหารของทุกคน เราก็จะจับโมลน้อยสุดเนี่ยนะคะ เป็นตัวหารของทุกคน พอหารออกมาแล้วจ้า ได้ตัวนี้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จ้ะ ได้ตัวที่สอง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จ้ะ ได้ตัวสุดท้ายจ้ะ ได้สามจ้ะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เหมือนกัน ว้า สวยมากเลย ดังนั้นอัตราส่วนของมันก็จะเป็น K ต่อ ซี แอล ต่อ O เป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ สาม จ้ะ เราก็จะสามารถเขียนสูตรอย่างง่ายหรือสูตร empirical ได้ออกมาเป็น K C L O สาม ค่ะ เห็นไหม ตอบจ้า สวยๆนะข้อ หนึ่งจุดสาม บ้าง มา K ยี่สิบแปดจุดสองสอง กรัมจ้ะ ต่อกับ ซี แอล จ้ะ ยี่สิบห้าจุดห้าเก้า กรัมจ้ะ ออกซิเจนจ้ะ สี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า กรัมจ้ะ เนาะ อ่า ยี่สิบแปดจุดสองสอง เหรอจ๊ะ หาร สามสิบเก้า เข้าไปจะได้โมลจ้ะ ยี่สิบห้าจุดห้าเก้า หาร สามสิบห้าจุดห้า เข้าไปจะได้โมลจ้ะ สี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า จ้ะ หาร สิบหก เข้าไปน้องจะได้โมลค่ะ ทีนี้พอครูจอยหารได้ออกมา ได้ตัว K ศูนย์จุดเจ็ดห้า โมล ได้ตัว ซี แอล ศูนย์จุดเจ็ดสอง โมลนะคะ แล้วก็ได้ตัวออกซิเจน สองจุดแปดเก้า โมล อะไรน้อยสุด น้อยสุดคืออะไร น้อยสุดคือ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะจ๊ะ ก็เอา ศูนย์จุดเจ็ดสอง เนี่ย จับนางหารทุกคนเลยค่ะ อ่า จับนางไปหารทุกคนเลย เอาโมลน้อยสุดหารตลอด นะ พอได้นางออกมาปุ๊บได้ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เฮ้ย ศูนย์สี่ นี่ปัดทิ้งได้เลยนะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็ปัดได้อยู่ละ สี่จุดศูนย์หนึ่ง เฮ้ย ศูนย์หนึ่ง เนี่ยปัดทิ้งได้เลย ดังนั้นอัตราส่วนของข้อนี้ก็จะเป็น K ต่อ ต่อ ซี แอล ต่อ O เป็นหนึ่งได้เลยนะ ตัดปัดทิ้งได้เลยนะคะ เพราะมันเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เนาะ ก็ได้หนึ่งอีก สี่จุดศูนย์หนึ่ง ก็ปัดทิ้งได้เลยเนาะ ก็จะได้สี่ ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ สูตร empirical ก็จะได้ เค หนึ่ง ซี แอล หนึ่ง เนาะ แล้ว โอ สี่ หนึ่ง ก็ไม่นิยมใส่ก็เลยตอบว่าสูตร empirical ข้อนี้คือ เค ซี แอล โอ สี่ นะคะ อ่ะลองอย่างลองมาดูข้อข้อนี้บ้าง ข้อนี้บอกว่า อืม ฟอสฟอรัส เนาะ ฟอสฟอรัสเกิดการเผาไหม้ได้สารประกอบเนาะ สารประกอบอะไรก็ไม่รู้อะ สารประกอบออกไซด์ ครูจะสมมุติว่ามันมีสูตรเป็น พี เอ็กซ์ โอ ห้อย Y แล้วกัน อ่ะ มันเอา มันจะเกิดสารประกอบตัวนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเก้า กรัม อ่ะ จดไว้ก่อน แล้วก็ P เฉยๆ ที่เอาเข้ากระทำเนี่ยนะ คือ เก้าจุดสองเก้า กรัม แล้วยังไง เออ แล้วยังไง แล้วสั่งให้หาสูตร empirical แลดูแล้วสูตร empirical ข้อนี้จะเกิดจาก P ต่อ O จริงปะ สารประกอบออกไซด์ก็คือออกไซด์ของฟอสฟอรัสเนาะ ก็จะมีแค่ฟอสฟอรัสกับออกซิเจนเท่านั้นที่เป็นส่วนประกอบ ดังนั้นเราก็มาทำอัตราส่วนมวลก่อน เก้าจุดสองเก้า กรัมจ้ะ ต่อออกซิเจนเท่าไหร่ เขาไม่บอกออกซิเจนมา แต่ก็ไม่ยาก มันบอกว่าทั้งหมดเนี่ยที่มันเอามาของสารเนี้ยคือ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเก้า แล้วมันไปอยู่ที่ฟอสฟอรัสซะ เก้าจุดสองเก้า ดังนั้นที่เหลือมันก็คืออยู่ออกซิเจน สิบสอง กรัมค่ะ เห็นไหม เออ ดังนั้นเราก็เลยรู้ว่า อ๋อ อยู่ที่ฟอสฟอรัส เก้าจุดสองเก้า กรัม แล้วอยู่ที่ออกซิเจนอีก สิบสอง กรัม พอเราได้กรัมเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโมล เราก็ไปเปิด ตารางธาตุ น้องก็ไปเปิดตารางธาตุ อันนี้หารอะไร สามสิบเอ็ด ค่ะ แล้วออกซิเจนละหารอะไร หาร สิบหก ค่ะ น้องก็จะได้อัตราส่วนโดยโมล เห็นไหม ตรงนี้ก็จะได้อัตราส่วนโดยโมลออกมา ทีนี้พอหารออกมาปุ๊บ น้องจะได้ ศูนย์จุดสาม โมล ตรงนี้ แล้วก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า โมล ตรงนี้ แล้วน้องทำไงต่อ น้องก็เอาโมลที่น้อยที่สุดอะหารตลอด อ่า โมลที่น้อยที่สุดคืออะไรคะ คือ ศูนย์จุดสาม ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เป็น P อันนี้เป็น O โมลที่น้อยที่สุดคือ ศูนย์จุดสาม ก็เอา ศูนย์จุดสาม เนี่ยหารทุกคนไปเลย พอหารได้ออกมาได้ตัวนี้หนึ่ง และตรงนี้ได้ สองจุดห้า เฮ้ย อย่างนี้ปัดทิ้งไม่ได้นะ สองจุดห้า นี่ปัดทิ้งไม่ได้ ให้หาเลขมาคูณ เริ่มจากเลขสองก่อน เอาเลขสองเรามาคูณดูนะคะ อ่ะ หนึ่งก็คูณสอง สองจุดห้า ก็คูณสอง ครูจอยคูณตัวเดียวได้ไหม ไม่ได้ค่ะ นะ ต้องคูณทั้งสองที่นะคะ ดังนั้นได้สอง สองจุดห้าคูณสองได้อะไร เออ ได้ห้า ได้ห้าจุดศูนย์ อ่า ดังนั้นได้คำตอบคือ P สอง O ห้า เนี่ยค่ะ สูตร empirical ข้อนี้ ดังนั้น step ในการหาสำหรับข้อนี้นะคะ step ในการหาสำหรับข้อนี้ก็จะมี step แรกนะคะ แกะมวลออกมาก่อนว่าแต่ละคนมีมวลเท่าไหร่ ทำให้เป็นโมลนะคะ ทำให้เป็นโมลเสร็จแล้วทำยังไงต่อ พอได้อัตราส่วนโมลเสร็จแล้วปุ๊บ เฮ้ย เป็นโมลที่แบบว่ามันยังไง มันยังเป็นทศนิยมอยู่ใช่ไหม แล้วมันปัดทิ้งก็ไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้น step ที่สามก็เลยต้องหาเลขมาคูณ แล้ว step สุดท้ายก็คือ อ่ะ ทำให้มันเป็นสูตรสมบูรณ์ สูตร empirical แล้วก็ตอบ ดังนั้นข้อนี้ก็จะมี สี่ step ด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ มาที่ข้อที่สี่นะคะ อ่า มาที่ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่มีความน่าสนใจยังไง เออ ข้อที่สี่มีความน่าสนใจตรงที่ จู่ๆเขาก็บอกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์มา เขาก็บอกเป็นน้ำมา แต่เขาบอกว่าให้หาสูตร empirical ของสารนี้ ซึ่งไปดูคำว่าสารอะไร สารประกอบอะไร ไฮโดรคาร์บอน ทุกคน สารนี้ชื่อว่าไฮโดรคาร์บอน ก็หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าสารนี้นะคะ มีไฮโดรเจนกับมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบอยู่นะคะ มีไฮโดรเจนกับมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบอยู่ในสารนี้เนาะเนาะ ดังนั้นมีไฮโดรเจนกับมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบอยู่ในสารนี้นะคะ เมื่อวิเคราะห์ได้ดังนั้นเสร็จแล้วปุ๊บ อ่า เรียงธาตุก่อนเรียงธาตุ เอาคาร์บอนขึ้นก่อนแล้วตามด้วยไฮโดรเจนเสมอนะคะ อ่า คาร์บอนขึ้นก่อนแล้วตามด้วยไฮโดรเจน ทีนี้ขอขยับนิดนึง ให้มันอยู่แบบข้างล่างล่างหน่อย เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาไม่ได้บอกคาร์บอนตรงๆ เขาบอกอะไร เขาบอกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์จ้า ดังนั้นเราต้องถอด ความรู้นะคะ เขาบอกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์จ้า ดังนั้นเราหามวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์นะ จะได้เท่ากับ สี่สิบสี่ หามวลโมเลกุลของน้ำนะ จะได้เท่ากับ สิบแปด เดี๋ยวเราเอา สี่สิบสี่ กับ สิบแปด มาใช้แบบนี้ค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ สี่สิบสี่ กรัมค่ะ จะพบคาร์บอนอยู่ หนึ่ง อะตอมเนาะ อะตอมละ สิบสอง กรัมค่ะ แต่ว่าโจทย์บอกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้เนี่ยมันคือ หกจุดหก กรัม ดังนั้น เอ๊ะ แล้วฉันจะพบคาร์บอนอยู่เท่าไหร่ ก็จะเป็น หกจุดหก นะคะ คูณ สิบสอง แล้วหารด้วย สี่สิบสี่ จ้า ก็จะรู้ว่าคาร์บอนที่เป็นส่วนประกอบในนี้คือ หนึ่งจุดแปด จ้า เราก็เอา หนึ่งจุดแปด กรัมมาวางไว้ก่อนสวยๆ นะจ๊ะ เช่นเดียวกันนะคะ มันก็ไม่บอกไฮโดรเจนมาโดยตรงนะคะ มันบอกเป็นน้ำค่ะ ดังนั้นน้ำ สิบแปด กรัมจ้ะ นะ ในน้ำ สิบแปด กรัมเนี่ย ก็จะพบว่ามีไฮโดรเจนอยู่ สอง อะตอม อะตอมละ หนึ่ง ใช่ไหม กรัม ถ้าน้ำที่โจทย์บอกเนี่ยคือ สี่จุดหนึ่ง นะคะ อยู่นี่นะ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง แล้วจะพบไฮโดรเจนอยู่เท่าใด ก็เอา สี่จุดหนึ่ง คูณทะแยง สอง ขึ้นมาแล้วหารด้วย สิบแปด นะคะ สิบแปด หารด้วย สิบแปด นะคะ ก็จะพบว่าไฮโดรเจนที่ได้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก นะคะ ก็เอา ศูนย์จุดสี่หก มาแทนตรงนี้ เป็นกรัมนะคะ เราก็จะได้อัตราส่วนโดยมวลเนาะ จากนั้นครูจอยก็จะทำเป็นโมล หนึ่งจุดแปด ก็จะโดนหาร สิบสอง เห็นไหม อ่า ไฮโดรเจนหารหนึ่ง เนาะ ลองเปิดมวลอะตอมดูนะคะ เห็นไหม เปลี่ยนจากกรัมเป็นโมลแล้วนะ อ่ะ หารออกมาได้ตรงนี้เท่าไหร่ ได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ได้ตรงนี้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่หก นะคะ ได้ ศูนย์จุดสี่หก จากนั้นค่าอะไรน้อย เออ ค่าอะไรน้อยกว่ากันคะ ค่าใครน้อยกว่ากัน อ่า คาร์บอนต่อไฮโดรเจน คนที่น้อยกว่าก็จะเป็นตัวหารใช่ไหมคะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็จะเป็นตัวหารของทุกคน เพราะมีค่าน้อยกว่า พอหารได้ออกมาได้หนึ่งต่อ สามจุดศูนย์หกเจ็ด เฮ้ย ปัดได้จ้ะ ปัดได้สามจ้ะ ดังนั้นสูตร empirical ก็จะได้ ซี หนึ่ง เอช สาม ค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ ซี หนึ่ง เอช สาม ค่ะ อ่า ทีนี้ถ้าอย่างมาในกรณีข้อห้านะคะ โจทย์บอกว่ามี S กับ N ครูจอยก็เอามาต่อกันแบบนี้ก่อนนะ โจทย์บอกว่าร้อยละของกำมะถันก็คือตัว S นั่นเองนะคะ ครูจอยก็เอามาแทนค่า กรัม เนาะ โดยที่ลองอ่านโจทย์ดู โจทย์ไม่บอกไนโตรเจนมานะคะ ไม่บอกไนโตรเจน แต่ถามว่าแล้วรู้ได้ไง รู้ดิ ก็โจทย์บอกว่าร้อยละ ร้อยละแสดงว่าในหนึ่งร้อยใช่ไหม ในหนึ่งร้อยเนี่ย ประกอบไปด้วยซัลเฟอร์กับไนโตรเจน ซัลเฟอร์เอาไปแล้ว หกสิบเก้าจุดหกศูนย์ ใช่ไหม ไนโตรเจนก็จะไปยากอะไร ก็เอาร้อยลบ หกสิบเก้าจุดหกศูนย์ มีค่าเท่าไหร่ลูก มีค่าเท่ากับ สามสิบจุดหนึ่ง ค่ะ เห็นไหม เราก็รู้ทันทีเลย ตัวนี้คือ สามสิบจุดหนึ่ง กรัม เพราะมันรวมกันแล้วมันจะต้องได้ หนึ่งร้อย เพราะมันพูดว่าร้อยละโดยมวล ใช่ไหมคะ เนาะ จากนั้นครูจอยก็จะเปลี่ยนให้เป็นโมล ก็ไปเปิดดูในตารางธาตุ ปรากฏว่าเจอซัลเฟอร์ สามสิบสอง เจอไนโตรเจน สิบสี่ เห็นไหม เราก็จะได้โมลออกมาค่ะ เป็น สองจุดหนึ่งเจ็ดห้า โมล กับ สองจุดหนึ่งห้า ใครน้อยคะ สองจุดหนึ่งห้า น้อยกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เอา สองจุดหนึ่งห้า หารตลอดค่ะ หารตลอดปุ๊บ ได้อะไรคะ ได้ค่าออกมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง ทุกคนปัดได้ค่ะ ปัดทิ้งไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะได้ หนึ่ง ค่ะ อุ๊ย อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ง่าย แต่เลขมันจะไม่ค่อยลงตัวเฉยๆ ก็จะได้ S N แค่นี้ตอบ เห็นไหม เหมือนจะแลดูง่ายเนาะ เออ เหมือนจะแลดูยาก แต่ก็ง่ายนิดเดียวนะคะ เฮ้ย แต่อ่านโจทย์ดูปรากฏว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ได้ต้องการแค่นี้นะคะ อ่า อุ๊ย โทษ เอา ทำไมมันลบไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเขียนใหม่นิดนึงโอเค หลังจากที่เด็กๆได้สูตร empirical ออกมา ให้เด็กๆหาสิ่งนี้ต่อเลยค่ะ หามวลของมันค่ะ โอ้ ได้ได้ตัวนี้ออกมานะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆหามวลของมันค่ะ หามวลของสูตร empirical ออกมาค่ะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ S กับ N ใช่ไหมคะ S คือ สามสิบสอง ค่ะ N คือ สิบสี่ ค่ะ เนาะ รวมกันได้ออกมานะคะ มวลของสูตร empirical นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ อ่า มีค่าเท่ากับ สี่สิบหก นะคะ จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบหก แล้วทำไงต่อ เออ แล้วทำไงต่อ เอามาเข้าสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้มีว่ามวลนะคะ มวลโมเลกุลค่ะ ก็คือมวลของสูตรหลักเลยนะคะ จะเท่ากับ N คูณด้วยมวลของไอสูตร empirical นะคะ เนาะ ซึ่งเราหาได้เท่ากับ สี่สิบหก ใช่ไหมคะ เนาะ มวลโมเลกุลโจทย์กำหนดมา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะคะ ดังนั้นเอา สี่สิบหก ตัด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ จะได้ค่าคำตอบก็คือ สี่ ดังนั้น n ของเราเท่ากับ สี่ นะคะ n ของเราก็จะมีค่า อ่า โทษ อ่า ระบบเริ่มรวน n ของเรานะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ พอ n ของเรามีค่าเท่ากับ สี่ แล้วน้องทำไงต่อ เออ น้องทำไงต่อ น้องก็จะได้เป็น อ่า S N นะคะ วงเล็บทั้งหมดห้อย สี่ เอา สี่ คูณเข้าไปค่ะ ก็จะได้ S สี่ N สี่ เราเรียก S สี่ M สี่ ว่าสูตร โมเลกุลค่ะ เราเรียก S สี่ N สี่ ว่าสูตรโมเลกุล เราก็จะตอบด้วยตัวนี้ คำตอบก็คือ S สี่ N สี่ สูตรโมเลกุลสูตรนี้นั่นเองนะคะ อย่างในข้อหกนะคะ ในข้อหกเนาะ โจทย์ให้อะไรเรามา แล้วโจทย์ก็ถามหาสูตรโมเลกุลนะคะ โจทย์ถามหาสูตรโมเลกุล step แรกนะคะ น้องก็เอา C ต่อ H ต่อ O ก่อนเนาะ อ่า ก็จะแทนค่า หกสิบสี่จุดสาม เอามาจากโจทย์หมดเลยนะคะ กรัม ไฮโดรเจนก็จะเป็น เจ็ดจุดสอง กรัมนะคะ แล้วก็ออกซิเจนก็จะเป็น ยี่สิบแปดจุดห้า กรัม เนาะ จากนั้นน้องก็ทำให้เป็นโมลนะคะ หกสิบสี่จุดสาม ก็หาร สิบสอง เนาะ จะออกมาเป็นโมล เจ็ดจุดสอง นะคะ ก็หารด้วย หนึ่ง ค่ะ จะออกมาเป็นโมล ยี่สิบแปดจุดห้า น้องหาร สิบหก ค่ะ เพราะออกซิเจน สิบหก ออกมาเป็นโมลนะคะ จะได้ค่าออกมาเป็น ห้าจุดสามหก โมล ต่อ เจ็ดจุดสอง โมล ต่อ หนึ่งจุดเจ็ด โมล ค่าไหนน้อยสุด ค่า หนึ่งจุดเจ็ด ใช่ไหม ค่า หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยน้อยสุดใช่ไหมคะ หารตรงนี้เลยได้นะคะ เพื่อลดการเขียนค่ะ ลดเวลาในการเขียนประหยัดเวลาด้วย เราเจอเลขน้อยสุดแล้วเราจับหารอย่างนี้เลยในบรรทัดถัดไปนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเร็วขึ้น ตรงนี้หารกันได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราปัดจะได้สาม อันนี้จะได้ สี่จุดศูนย์สี่ เดี๋ยวเราปัดแล้วจะได้สี่นะคะ อันนี้ได้หนึ่งก็ได้หนึ่ง เนาะ นี่ ดังนั้นเราก็จะได้สูตร empirical หรือสูตรอย่างง่ายของเราได้ออกมาเป็น C H O C ห้อยสาม H ห้อยสี่ แล้ว O หนึ่งนะคะ อ่า C สาม H สี่ O หนึ่ง จากนั้นครูจอยก็จะไปหามวลนะคะ ของตัว empirical นี้กัน เนาะ ก็จะคิดจาก สาม คาร์บอน สี่ ไฮโดรเจน แล้วก็ หนึ่ง ออกซิเจน สามคูณสิบสอง บวก สี่คูณหนึ่ง บวก หนึ่งคูณสิบหก ค่ะ ได้มวลของสูตร empirical นะคะ ออกมามีค่าเท่ากับ ห้าสิบหก ค่ะ จากนั้นครูจอยก็จะไปแทนค่าในสูตรค่ะ มวลโมเลกุลนะคะ เท่ากับ N คูณมวลของตัว empirical ค่ะ ซึ่งได้ค่าเท่ากับ ห้าสิบหก มวลโมเลกุลโจทย์กำหนดมานะคะ นี่ค่ะ ในโจทย์ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่งสาม ค่ะ เด็กๆเอา ห้าสิบหก หาร หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่งสาม จะได้ N ออกมามีค่าประมาณ สอง ค่ะ สองจุดกว่าๆแต่ว่าปัดทิ้งได้นะคะ ดังนั้นก็เลยตอบสูตรโมเลกุลของสารประกอบนี้มีค่าเท่ากับ ซี สาม เอช สี่ โอ วงเล็บทั้งหมดห้อย N ค่ะ ก็คือห้อยสอง ดังนั้นค่าคำตอบข้อนี้นะคะ พอเราเอาคูณเข้าไปใช่ไหม เราก็จะได้ สาม โดนสองคูณก็จะกลายเป็น ซี หก H ก็จะกลายเป็น ซี สองแปด โอ หนึ่ง ใช่ไหม โดนสองคูณเข้าไปก็จะเป็น โอ สอง ดังนั้นเราก็จะตอบตรงนี้ค่ะ นี่ตอบตรงบรรทัดสุดท้ายนี้นะคะ ว่าสูตรโมเลกุลของข้อหกคือ ซี หก เอช แปด โอ สอง ค่ะ นะคะ ซี หก เอช แปด โอ สอง ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายมีลูกเล่นยังไง ข้อสุดท้ายบอกว่าสารประกอบนี้มี C กับ H เป็นองค์ประกอบนะคะ ครูเจยก็จะเอามวล เจ็ดสิบเก้า นะคะ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าจุดแปดเก้า กรัมนะคะ มาต่อกับ ยี่สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ตามที่โจทย์บอกร้อยละออกมา จากนั้นนะคะ ครูเจยก็จะเปลี่ยนเป็นโมล เจ็ดสิบเก้าจุดแปดเก้า ก็จะโดนหาร สิบสอง ก็จะออกมาเป็นโมล ไฮโดรเจนเหรอ ก็จะหารด้วยหนึ่ง ก็จะออกมาเป็นโมล ตรงนี้ก็จะได้ ยี่สิบจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ โมล ส่วนข้างหน้าก็จะได้ หกจุดหกห้าเจ็ด โมล เลขที่น้อยที่สุดคือ หก ใช่ไหม ก็จะเอา หกจุดหกห้าเจ็ด หารตลอด ก็จะได้ตัวข้างหน้าเป็นหนึ่ง ตัวข้างหลังเป็น สามจุดศูนย์สอง ปัดได้ค่ะ ปัดทิ้งเหลือ สาม ดังนั้นสูตร อย่างง่ายของครูจอย ก็จะออกมาเป็น ซี เอช สาม จากนั้นครูก็เลยเอาไปหามวลของตัว empirical ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่ง C กับ สาม เอช หนึ่งคูณสิบสองบวกสามคูณหนึ่ง ก็จะได้ออกมามีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด แล้วยังไงต่อ เออ แล้วยังไงต่อ ก็นะคะ จะเอาไปหาจากสูตรความหนาแน่นเท่ากับมวลเป็นกรัมหารปริมาตรนะคะ ซึ่งปริมาตรที่โจทย์พูดเนี่ย ปริมาตรที่โจทย์พูดโจทย์กำลังพูดถึงปริมาตร เอส ที พี เพราะโจทย์พูดว่าความหนาแน่นที่ เอส ที พี ดังนั้นครูจะสามารถแทนค่าที่ เอส ที พี ปริมาตรตรงนี้เป็น ยี่สิบสองจุดสี่ ได้เลยนะคะ อ่า ปริมาตรที่ เอส ที พี นะคะ ถ้าเห็นคำว่า เอส ที พี นะ V หรือปริมาตรจะเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ไปเลยนะคะ และแทนค่าความหนาแน่นตรงนี้เท่านี้ เราก็จะหามวลเป็นกรัมออกมาได้จากเอา หนึ่งจุดสามสี่ คูณเข้ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ได้มวลเป็นกรัมออกมา สามสิบจุดหนึ่งหก ซึ่งมวลเป็นกรัมใน เอส ที พี เนี่ยค่ะ มันก็จะมีค่าเท่ากับมวลโมเลกุลได้เลยทันทีเท่ากับ สามสิบจุดหนึ่งหก ค่ะ เนาะ ในเมื่อเราได้มวลโมเลกุลนะคะ เราก็เอามาเข้าสูตรมวลโมเลกุลจะเท่ากับ N คูณมวลของ empirical empirical มวล empirical เท่ากับ สิบเจ็ด คือตรงนี้นะคะ เนาะ คูณอยู่กับ N แล้วมวลโมเลกุลที่เราหามาเมื่อกี้คือ สามสิบจุดหนึ่งหก เนาะ เราก็จะย้ายข้างมาหารนะคะ ก็จะได้ N เท่ากับประมาณ สอง ค่ะ ดังนั้นเราก็จะตอบสุดท้ายสูตรโมเลกุลของข้อนี้เท่ากับ ซี เอช สาม วงเล็บทั้งหมด ห้อย N ก็คือห้อย สอง คำตอบสุดท้ายก็เลยเป็น ซี สอง เอช หก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปฝึกฝนกันดูนะคะ เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจลองฝึกฝนดูนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ